กูกิน 5 เม็ดไม่ผิดกฎหมาย กูกิน 10 เม็ดไม่ผิดกฎหมาย มันก็แห่กันไปซื้อมากินใช่ไหม ไอ้พวกที่เสพยาก็ไม่กลัว ต่อไปรัฐบาลก็หาเสียงกับพวกค้ายาเสพติดสิ ก็หาเสียงกับพวกเสพยาสิ ใช่ไหมล่ะ คือเรารู้แต่มึงไม่ต้องมาประกาศออกเป็นนโยบายโจ้งๆ แบบนี้ คือรู้แล้วก็เข้าใจก็เขียนร่างไว้ก็เป็นอันเข้าใจ หน้าที่ทำปราบปราม อันนี้มาบอกว่า ตรงนี้ทำได้นะ ไม่ผิดกฎหมายนะ ถ้ามีเสพต่ำกว่า 5 เม็ดเป็นแค่ผู้เสพ แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะได้ไปบำบัด เพราะว่ามันเสพจนถึงขั้นมันเสียสติมันหลอนเลยนะ มันถึงจะได้ไปถึงขั้นบำบัด ถ้าภาษาตาสีตาสาเสพทุกวันนี้มันก็แค่ร่างกายทรุดโทรม มันก็รู้เรื่องรู้ราว มันก็กินข้าว แต่พ่อแม่ต้องมาทำมาหากินให้มันกิน แล้วคนในหมู่บ้านต้องมานั่งหวาดระแวงว่ามันจะเสียสติหรือไม่เสียสติ เผื่อวันหนึ่งมันกินแล้วมันคลุ้มคลั่งขึ้นมา มันมาทำร้ายผู้อื่น เธอเข้าใจบ้านกระท่อม ฟีลอารมณ์แบบบ้านกระท่อมบ้านเราไหม บ้านที่มันเป็นเหมือนเถียงนาน่ะ บ้านกระต๊อบเหมือนหนังสมัยโบราณน่ะ ฝรั่งเขาจะสร้างบ้านหลังเล็กๆนะ เขาไม่สร้างบ้านหลังใหญ่นะเธอ มีแต่คนไทยนี่แหละพากันแห่เหียนสร้างเฮียนหลังใหญ่หลังโต อวดความมั่งความมีความรวย ฝรั่งเขาจะไม่ คือคนไทยนี่แปลกอย่างหนึ่ง พอมีเงินแล้วเอาเงินไปอวดคน ฝรั่งมันก็มีบ้านหลังใหญ่ แต่ว่ามันไม่เป็นที่นิยม มันเพิ่งมาเป็นทุกวันเนี้ย สมัยก่อนนี่ฝรั่งอีหลีน่ะ ใครที่มีเงินมีทองคือเขาจะมีพื้นที่บ้าน บ้านเขาก็จะหลังเล็กๆ มันจะไม่หลังใหญ่ มีแต่คนไทยพากันสร้างบ้านสร้างเฮียน สร้างมาแล้วกะ ซ้ำว่าเอาเงินไปซื้อปูนซื้อทรายมาตั้งไว้เป็นบ้านเป็นเฮียน เฮ็ดประตูอันลอย เฮ็ดคันฮั้ว จนฉันไม่เข้าใจว่าเอาเงินไปทิ้งทำไม คือแบบ สมัยก่อนบ้านน้าฉัน บ้านฉันก็ทำ <laughs> แต่ว่าฉันน่ะไม่ได้ทำ เพราะฉันคิดว่ามันทำแล้วมันไม่มีคนใช้ พอแบบ พอน้าเฮ็ดบ้านหลังใหญ่ให้ตากับยายแล้วมาแบบ พอรุ่นพวกฉันตะกี้มันเป็นเด็กน้อย มันมาอยู่ แต่พอมันใหญ่ขึ้นมันก็ไปเรียนหนังสือ เรียนมหาลัย ต่างคนต่างออกไปทำมาหากิน บ้านหลังใหญ่มีแต่ตากับยายอยู่ พอยายเสียตานั่งอยู่บ้านผู้เดียวโจโค มานี่ประตูอันลอยมันก็เปิดบ่ได้ เพราะว่ามันหนัก ตาแก่ๆ หลังงอมๆ น่ะ สิไปยู้ประตูอันลอยได้จั่งใด หนักเป็น 100 กิโลน่ะ มันจะล้มทับเราอะ แล้วประตูอันลอยบ้านเฮา เธอเข้าใจด้วยว่าเวลาบ้านเราขี้ฝุ่นมันเยอะ ขี้ดินมันเยอะแม่นบ่ เวลาฝนตกอะ ขี้ดินมันก็ไหลมากองหม่องเลาะปากประตูอะ ยู้บ่ดีล้มทับเจ้าของละค่ะ ประตูขี้ดินโอกอะ มานี่ อันคันฮั้วมันก็เฮ็ดคันฮั้วเหล็กดัด ยอดบักบวบ ยอดผักตำมิน <laughs> ยอดหญ้ามันก็ไปคืนแม่นบ่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีเมือก มันมีเมือกของวัชพืชอะ มันก็ไปเกาะคันฮั้ว สักพักหนึ่งคันฮั้วก็เป็นขี้สนิม เห็นบ่ ก็ต้องไปจ้างช่างมาทาสี จนจะ อ้อ ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ค่ะ แม่นละ ข้อยได้เป็นหนี้อยู่นี่ มันจริงๆ คือจนฉันบอกว่าถ้าเฮามีเงินเนี่ย เฮาจะไปเฮ็ดเฮือนหลังใหญ่ เฮาจะไปสร้างบ้านหลังโต สร้างบ้านหลังเท่ากระท่อมบ้านเราอะ หลังเท่ากระต๊อบบ้านเราอะ จะได้มีเงินเก็บไว้กินไว้ใช้ดีกว่า สร้างบ้านแบบ นอนรวมกันไปเลยค่ะ กางมุ้งนอนหลังใครหลังมัน ไม่ต้องให้มันอยู่ห้องใครห้องมัน เห็นบ่ซุมื้อนี่ เฮาเฮ็ดห้องให้ลูกให้เต้าอะ ลูกเต้ามีห้องบ่ออกจากห้อง จักมันเฮ็ดอิหยังอยู่ในห้อง จักมันเป็นสาวไซไลน์หรือมันเปิดไอ้อิหยังเฮ็ดอยู่ในห้องอะ มันมีห้องส่วนตัวของมันอะ <laughs> พอมีห้องส่วนตัวไม่รู้เด็กทำอะไรทุกวันเนี้ย มันไม่เหมือนรุ่นเรา รุ่นเราไม่มีห้องส่วนตัวนอนเฮือนนี่นอนมุ้งคนละหลังอยู่ในอาณาเขตพื้นที่เดียวกัน เฮาก็จะมีความเกรงใจพ่อแม่แม่นบ่ล่ะ นี่คือนานนอน แต่พ่อแม่ก็สิฮ้ายเอา ก็สิฟ้าวนอน เพราะว่าบ้านทั้งหลังเปิดไฟหลอดเดียวกันเนาะ มันบ่มีไฟห้องสมัยแต่ก่อน แต่พอทุกวันนี้ทุกคนอยู่ห้องส่วนตัวใครส่วนตัวมันมิดชิด เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่ ฝรั่งมันบ่เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่เด้อ ค่ารักษามันหลาย มาเด้อ กินข้าวต้มมัดกับกาแฟยามมื้อเช้า ข้าวต้มมัดแช่แข็ง ซื้อมาบ่ได้เฮ็ดดอก ซื้อมา 10 ห่อ 50 บาท มันห่อละ 5 เหรียญ ห่อละ 5 ดอล แต่มันได้ 4 กีบ มันก็ส่ำตกกีบละเกือบ กีบละ 9 บาท 40 เซนต์เนี่ย กีบหนึ่งเนี่ย กีบละดอลกว่า ก็เทียบบ้านเฮาก็คุ้ม กีบละ 25 บาทข้าวต้มมัด คิดพ้อสมัยแต่กี้ สมัยยามบุญผะเหวดมันสิเฮ็ดข้าวต้มมัดหลายๆ เนาะ แบบมันสิเหลือ สมัยนี้ สมัยแต่กี้บ่มีตู้เย็นบ้านเฮา พอมันเหลือก็เอามาปิ้ง ไผเคยกินข้าวต้มมัดนี่ เอาข้าวต้มอันนี้ไปปิ้งแซ่บมากเลยนะ คือมันมีไส้ๆ กินบ่เบิดนะ สมัยแต่กี้กินบ่เบิด พอมันเริ่มสิบูด มันสิมีความเป็นยาง แต่มันก็บ่ทันได้เป็นยาง มันยังกินได้ เอาไปปิ้งไฟ เอาใส่เหล็กปิ้ง แซ่บๆ มันสิมีความหอมๆ กรอบๆ ความเป็นส่วนตัวนี่แหละคือปัญหาของความสัมพันธ์ในครอบครัว หนักขึ้นมาเตือนกันไม่ได้เลย จริงๆ อีหลีค่ะ ความเป็นส่วนตัว ความแบบนี่แหละ ส่วนตัว แต่ไม่สามัคคี เข้าใจไหม ส่วนตัวได้ แต่มึงต้องรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี มันไม่ใช่สิทธิ์ของกู คำว่าสิทธิ์ของกู มันคนละเรื่องกับความ คือความเป็นส่วนตัว สิทธิ์ของกู ความสามัคคี มันต้องแยกแยะให้ออกว่าเวลาไหนควรจะใช้ มันต้องมีคำว่ากาลเทศะเข้ามาร่วมด้วย <laughs> พอมันเป็นความส่วนตัว ทุกวันนี้งานมันก็เลยยกให้หน้าที่ของ อะไรก็ปัดใส่แต่ราชการ บางทีฉันก็เห็นใจราชการนะ เหมือนอันเนี้ย อันยาบ้า 5 เม็ดน่ะ ที่บอก สมัยนี้ยาบ้า 5 เม็ดดีจะตาย สมัยก่อนนายกทักษิณทำน่ะ 15 เม็ด แล้วพอมาลุงตู่เปลี่ยนมา 10 เม็ด รู้หรือเปล่า ฉันก็ฮู้อยู่ แต่ฉันก็จะไปพูดให้มัน คือยาเสพติดจะไปพูดทำไมให้มันเสียงดัง ให้คนในประเทศรู้ว่า เฮ้ย กูกิน 5 เม็ดไม่ผิดกฎหมาย กูกิน 10 เม็ดไม่ผิดกฎหมาย มันก็แห่กันไปซื้อมากินใช่ไหม ไอ้พวกที่เสพยาก็ไม่กลัว เออ ต่อไปรัฐบาลก็หาเสียงกับพวกค้ายาเสพติดสิ ก็หาเสียงกับพวกเสพยาสิ ใช่ไหมล่ะ คือเรารู้แต่มึงไม่ต้องมาประกาศออกเป็นนโยบายโจ้งๆ แบบนี้ คือรู้แล้วก็เข้าใจก็เขียนร่างไว้ก็เป็นอันเข้าใจ หน้าที่ทำปราบปราม อันนี้มาบอกว่า ตรงนี้ทำได้นะ ไม่ผิดกฎหมายนะ ถ้ามีเสพต่ำกว่า 5 เม็ดเป็นแค่ผู้เสพ แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะได้ไปบำบัด เพราะว่ามันเสพจนถึงขั้นมันเสียสติมันหลอนเลยนะ มันถึงจะได้ไปถึงขั้นบำบัด ถ้าภาษาตาสีตาสาเสพทุกวันนี้มันก็แค่ร่างกายทรุดโทรม มันก็รู้เรื่องรู้ราว มันก็กินข้าว แต่พ่อแม่ต้องมาทำมาหากินให้มันกิน แล้วคนในหมู่บ้านต้องมานั่งหวาดระแวงว่ามันจะเสียสติหรือไม่เสียสติ เผื่อวันหนึ่งมันกินแล้วมันคลุ้มคลั่งขึ้นมา มันมาทำร้ายผู้อื่น เออ มันจะเป็นยังไง อย่างเงี้ย คือมึงเป็นนายก มึงไม่สมควรมาประกาศนโยบายนี้ให้มันเสียงดัง เออ เปลี่ยนแปลงแก้ไขดีขึ้น แต่ไม่ต้องมาประกาศ เพราะการที่มึงมาประกาศเท่ากับว่าทำให้พวกเสพยา ทำให้พวกขายยาหูผึ่ง ต่อไปกูก็ไม่ต้องผิดแล้ว กูก็นั่งเสพหน้าบ้าน ทำเป็นเหมือนนั่งกินข้าวอะ มาเด้อกินยา คือเป็นบ่ล่ะ เออ คนขับรถกายไปก็ มาเด้อมากินยาบ้า ก็สิว่ามีอยู่ 3 เม็ด 4 เม็ด มันบ่ผิดนะ มันตำรวจไม่จับนะ เอามาตั้งไว้คนละ 4 เม็ด นั่งประชุมหัวกันอยู่ห้าคน คนละ 4 เม็ด 4 เม็ด ก็ 20 เม็ด ก็นั่งคุยกัน มันจะผิดกฎหมายไหมล่ะ พอ 20 เม็ดเอามาหารสี่คน มันก็ไม่เกินปริมาณที่กำหนดน่ะ มันก็มานั่งคุยกันเสพยาน่ะ เออ แล้วเผื่อตกกลางคืนไป เผื่อเด็กน้อยเดินผ่านไปผ่านมา เด็กอายุ 16 17 เดินผ่านไปมา มันลากไปข่มขืนทำไง เด็กในชุมชน เด็กในหมู่บ้าน กลายเป็นผู้ใหญ่มีความน่ากลัวต่อเด็กอ่ะ มึงต้องคิด